สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครัวแตก แหลกยับวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆมาทำกล้วยตากไม่ง้อแดดสำหรับวิธีนี้นะคะ เราไม่ต้องกลัวเศษฝุ่นหรือว่าแมลงมาตอม ประหยัดเวลามากๆเลยค่ะ และสูตรนี้นะคะ เขาจะมีความเนื้อนุ่มหวานฉ่ำมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ หาภาชนะมาใส่น้ำนะคะ แล้วก็เติมเกลือลงไปอยู่หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายนะคะ พอเกลือละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมกล้วยกันเลยค่ะสำหรับกล้วยนะคะ สูตรนี้เราจะใช้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะสำหรับใครที่อยากทำมากทำน้อยก็สามารถเลือกตามต้องการได้เลยค่ะสำหรับกล้วยน้ำว้านะคะ เราจะใช้กล้วยน้ำว้าที่สุกงอมหน่อยนะคะ เขาจะได้มีรสชาติที่หวานนุ่มกำลังดีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปอกเปลือกกล้วยออกมาให้หมดให้ครบเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงเส้นใยของกล้วยออกมาค่ะ สีเขาจะได้สวยขึ้นนะคะ เวลาอบสีของกล้วยจะได้ไม่ดำนะคะ เราปอกให้เรียบร้อยให้ครบเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบกล้วยเนื้อฉ่ำๆก็สามารถเลือกกล้วยที่สุกงอมเลยก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำกล้วยนะคะ มาตัดหัวตัดท้ายออกนะคะสำหรับกล้วยที่มีลักษณะที่ดำๆคล้ำๆนะคะ ก็สามารถตัดทิ้งได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกล้วยมาผ่าครึ่งได้เลยค่ะ เพื่อเวลาเดี๋ยวเรานำไปอบนะคะ เขาจะได้สุกง่าย จะได้ล่นเวลาการอบขึ้นด้วยค่ะ จากนั้นนะคะ เรานำกล้วยที่ผ่าครึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ มานำมาแช่ในน้ำเกลือที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งนาทีนะคะ เพื่อจะได้เนื้อกล้วยเขาจะไม่ดำคล้ำนะคะ ครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เตรียมถุงใสนะคะ หรือว่าถุงพลาสติกธรรมดาก็ได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เตรียมที่ทับกล้วยนะคะ สามารถใช้แผ่นพลาสติก มีด หรือว่าจานที่ไม่มีก้นที่แผ่นเรียบๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรานำกล้วยที่ผ่าครึ่งลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ มาใส่ในถุงไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำมากดกันเลยนะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นมือเปล่าๆกดก็ได้นะคะ อย่ากดแบนเกินไปนะคะ กดแบนประมาณนี้เลยค่ะ อ่า ให้มีขนาดพอดีเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรานำไปอบอะค่ะ เขาจะได้มีความแบบเหนียวนุ่มและหนึบขึ้นด้วยนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนครบเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้กล้วยที่กดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถใช้เป็นหม้อทอดไฟฟ้า หรือว่าหม้ออบลมร้อนก็ได้ค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เราก็นำกล้วยอะค่ะ ไปเรียงตัวในหม้อให้ครบเลยค่ะ เว้นระยะห่างไว้นิดนึงนะคะสำหรับวิธีการอบนะคะ ให้ผิวของกล้วยนะคะ อยู่ด้านบนค่ะ เนื้อเขาจะได้ไม่ดำไม่คล้ำด้วยนะคะ ใช้ไฟแรง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอบนาน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วแต่ของเตาอบของแต่ละบ้านได้เลยค่ะ ถ้าครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าสีของกล้วยเขาจะมีความแบบฉ่ำมากๆ และมีกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วทั้งบ้านเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้กล้วยตากสำหรับเราไม่ต้องง้อแดดเลยนะคะ สำหรับวิธีนี้นะคะ เราไม่ต้องกลัวเศษฝุ่นหรือว่าแมลงมาตอมเลยนะคะ ประหยัดเวลาและขั้นตอนไม่ยุ่งยากด้วยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เนื้อของกล้วยเขาจะมีความแบบหวานฉ่ำเคี้ยวเพลินหนึบหนับ ได้ความหวานจากธรรมชาติ สามารถทำเองได้ที่บ้านแบบง่ายๆ ราคาประหยัดด้วยค่ะ และสำหรับสูตรนี้นะคะ ใครที่อยากได้กล้วยเนื้อฉ่ำๆก็สามารถใช้กล้วยเนื้อสุกงอมได้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากทานแบบแพนเค้กก็สามารถราดด้วยน้ำผึ้งนิดหน่อยได้เลยค่ะ เขาจะมีความหอมของน้ำผึ้งนะคะ สามารถทานคู่กับชากาแฟยามบ่ายๆ ยามเช้าๆได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ